สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในช่วงเส้นทางนมัสการ เช้าวันนี้เราเดินทางพาท่านผู้ชมมากันที่ย่านเจริญกรุง บนถนนเจริญกรุง หรือนิวโรดซึ่งเป็นถนนสายแรกในกรุงเทพ นอกจากจะมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจด้วยตัวของมันเองแล้ว สองข้างทางถนนก็ยังมีสถานที่สวยงามอยู่หลายแห่ง สามารถใช้เป็นเส้นทางเดินเท้าท่องเที่ยวกรุงเทพแบบ one day trip ได้ดีเลยค่ะ และที่สำคัญบนถนนเจริญกรุงแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของวัดเก่าแก่หลายวัด หนึ่งในนั้นก็คือ วัดสุทธิวราราม วัดเก่าแก่อายุกว่า 250 ปี มีความโดดเด่นด้วยงานพุทธศิลป์เป็นอย่างมาก จนเคยมีคนบอกไว้ว่ามาที่วัดสุทธิแห่งนี้แล้ว ราวกับอยู่ในแกลเลอรี่เลยค่ะ และความพิเศษของวัดแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่ยังมีใบเสมาปูนปั้นที่แปลกไม่เหมือนใครในโลกเลยค่ะ และความงดงามและพิเศษของวัดแห่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราไปติดตามรับชมกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมความงดงามของสิ่งสำคัญต่างๆภายในวัด วันนี้รายการได้รับความเมตตาจากพระสุธีรัตนบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดสุทธิวราราม ได้มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ
อาตมาภาพพระสุธีรัตนบัณฑิตเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม วัดสุทธิวรารามสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในคราวที่สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ลงไปชักชวนหัวเมืองทางใต้นครศรีบ้างสงขลาบ้างเมืองต่างๆบ้างในคราวนั้นท่านก็ได้ชวนเจ้าเมืองคือพระยานครศรีธรรมราชซึ่งต่อมาได้รับสถาปนาเป็นหลวงสุวรรณคีรี แล้วก็เป็นพระยาสุวรรณคีรีเจ้าเมืองสงขลาลำดับที่หนึ่งตอนนั้นท่านไปเจอกันที่อำเภอสิงหนครหัวเขาแดงแล้วก็บอกว่าจะชวนกันมาสร้างบ้านแปลงเมืองจากนั้นเจ้าเมืองทั้งสองก็ได้ติดตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาอยู่ที่กรุงธนบุรีเมื่อมาอยู่กรุงธนบุรีได้ระยะหนึ่งก็ขอมา สร้างบ้านอยู่ทางฝั่งพระนครคือฝั่งกรุงเทพที่เราอยู่ปัจจุบันโดยพญานครศรีธรรมราชเนี่ยไปอยู่ที่ถนนเจริญกรุงซอย 69 เลยวัดเนี่ยไป2ซอยคนโบราณเรียกว่าตรอกพญานครคือเป็นที่อยู่ของพญานคร ส่วนเจ้าเมืองสงขลา ไปอยู่ตรงบริเวณสีลมซอย 11 ใกล้ๆวัดแขกณปัจจุบัน เมื่อทั้งสองเจ้าเมืองอยู่ด้วยกันก็เลยดำริว่าเราน่าจะมีการสร้างวัดเอาไว้เป็นที่ทำบุญสักการะตามความเชื่อของคนสมัยก่อนว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินท่านสร้าง วัดสร้างวาอารามเสนาอมาตย์ทั้งหลายก็สร้างด้วย ก็เลยสร้างวัดสุทธิขึ้นบริเวณที่เราอยู่ณปัจจุบันคือบนติดถนนเจริญกรุง ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีถนนเจริญกรุง ยังมีถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาเล็กๆเส้นเล็กๆพอให้คนได้สัญจรทางเรือแล้วก็เดินขึ้นบนบกมาบ้าง สมัยแรกวัดสุทธิเรียกว่าวัดแข วัดแขเพราะน่าจะเป็นที่อยู่ของต้นแค อะไรต่างๆทำนองนี้ต่อมาเมื่อสร้างวัดได้ระยะหนึ่งก็เข้าสู่รัตนโกสินทร์ตอนต้น ท่านเจ้าเมืองทั้งสองตอนช่วงท้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็ได้กลับไปครองหัวเมืองคือพญานครศรีธรรมราชวงเล็บหนูเนี่ย ชื่อเล่นหนูเนี่ยก็ได้ไปปกครองหัวเมืองคือพญานครศรีธรรมราชเหมือนเดิม ส่วนพญาสุวรรณคีรีก็กลับไป ครองเมืองสงขลาเป็นเจ้าเมืองสงขลาลำดับที่หนึ่งเจ้าเมือง สงขลาเนี่ยให้ลูกหลาน อยู่ที่กรุงเทพต่อเอาไว้ให้ศึกษาเล่าเรียนคอย ปฏิบัติรับใช้คอยสนองงานของรัชกาลที่1ที่2ที่3ซึ่งมีบันทึกเอาไว้อยู่ ส่วนพญานครเนี่ยเนื่องจากว่ากลับไปครองเมืองก็ พาลูกหลานกลับไปหมดก็เหลือ ไม่กี่คน แต่ว่าบทบาทที่กรุงเทพนั้นน้อยลงต่อมาก็ในช่วงของรัชกาลที่1ที่2ที่3เนี่ยเป็นช่วงประวัติศาสตร์ที่มันหายไปนิดนึงแต่ก็ปรากฏในขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ว่าชื่อว่าวัดลาว เหตุผลช่วงนั้นก็คือ เมื่อรัชกาลที่1สถาปนากรุงเทพมหานคร ก็ได้ชวนหรือไปรวบรวมหัวเมืองต่างๆเช่นโยนกเชียงแสน หรือผู้คนในสถานที่ต่างๆเข้ามาในเขตพระนคร คือกรุงเทพมหานครเพราะว่าหลังจากอยุธยาแตกไปแล้วเนี่ยผู้คนก็กระจายไปอยู่เพชรบุรีบ้างที่นู่นที่นี่บ้างอะไรต่างๆผู้คนก็เริ่มอพยพเข้า มาสู่พระนครในช่วงถนนเล็กๆที่เลียบแม่น้ำเนี่ยเพราะคนสัญจรทางเรือก็มีบันทึกในสมัยรัชกาลที่3ว่า รัชกาลที่3ท่านให้บูรณะวัดข้อกระบือซึ่งต่อมารัชกาลที่3เห็นว่าวัดข้อกระบือทรุดโทรมก็เลยสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาว่าเรือสำเภา ที่มีอยู่นั้นหายไป ก็เลยอยากจะสร้าง เรือสำเภาว่าอนาคตคนจะไม่เห็นเรือสำเภาแล้วเพราะว่าเริ่มมีรถรางอะไรต่างๆเข้ามาสมัยนั้นรถลากอะไรต่างๆเข้ามา ก็เลยเปลี่ยนจากวัดข้อกระบือเป็นวัดยานนาวา แล้วก็บันทึกว่าใกล้ๆวัดยานนาวามีวัดดอนแล้วก็วัดลาวแล้วก็วัดลุ่มซึ่งความหมายของวัดลาวก็คือว่าเป็นที่อยู่ของวัดสุทธิวรารามในปัจจุบันเหตุผลที่เรียกวัดลาวเนี่ยถ้าเราเอา ถนนเจริญกรุงในปัจจุบันเป็นตัวตั้งเนี่ยจากพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วใช่ไหมถัดมาที่สวนเจ้าเชษฐ์กรมรักษาดินแดนนะจะเป็นที่อยู่ของเสนามาตย์ก็เลยเรียกว่าสวนเจ้าเชษฐ์โรงหนังเฉลิมกรุงสมัยเก่าก็เป็นพวกที่อยู่ของเสนามาตย์เป็นที่อยู่ของพวกพราหมณ์แถววัดสุทัศน์แถวอะไรต่างๆแถวนั้นจึงมีบทพราหมณ์อยู่ต่อมาก็พอมาจากพวกพราหมณ์เสร็จก็เป็นย่านพาหุรัตน์เป็นที่อยู่ของพวกแขกที่นับถือศาสนาฮินดูก็คือเป็นญาติพี่น้องของพราหมณ์ต่อมาก็จากพาหุรัตน์ก็มาเป็นเยาวราชเป็นที่อยู่ของพวกคนจีนจากเยาวราชเสร็จต่อมาก็มาเป็นตลาดน้อยเป็นที่อยู่ของคนยวนพอมาแถวสี่พระยาบางรักก็เป็นที่อยู่ของฝรั่งมังค่าซึ่งเราจะเห็นสมัยก่อนก็จะมีสถานทูตของฝรั่งเศสของอังกฤษใช่ไหมของกงสุลเนเธอร์แลนด์ต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ที่นั่น ก็เป็นเหตุให้ ผู้คนอพยพเข้ามาแล้วคราวนี้ในส่วนของวัดสุทธิที่เรียกวัดลาวก็เป็นที่อยู่ของพวกนายฮ้อยทางสองส่วนคือพวกนายฮ้อยเอาวัวเอาควายมาขายก็เลยเรียกว่าวัดลาวไปขายวัดไหนก็วัดคอกกระบือส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกมาจากโยนกเชียงแสนสมัยนั้นพระยาดำรงท่านเคยเขียนว่าเป็นพวกลาวพุงดำก็คือที่สักลายตั้งแต่ใต้สะดือลงไปเป็นเหมือนท่อนขา จะสักเหมือนรูปกางเกงคนแบบโบราณถ้าใครเห็นทางเหนือก็จะเป็น แบบนั้นก็อพยพก็เลยเรียกว่าวัดลาวเพราะเป็นที่อยู่ของคนเหล่านี้พอเลยจากวัดลาวเสร็จเลยปากตอกจันไปก็จะเป็นที่อยู่ของพี่น้องมุสลิมจะมีตอกบาหยันมัสยิดบางอุทิศทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไปต่างๆอันนี้ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พอตัดถนนเจริญกรุงปั๊บ เส้นทางวัดสุทธิเนี่ยเดิมแน่นอนวัดต้องติดแม่น้ำเพราะว่าสมัยก่อนวัดต้องติดชายน้ำเช่นวัดยานนาวาติดแม่น้ำวัดสุทธิติดแม่น้ำวัดวรจันยาวาสวัดลาดสิงขรวัดลาดบัวขาว วัดทั้งหลายจะติดเลียบแม่น้ำทั้งหมดเลย ตามแม่น้ำเจ้าพระ ตามแม่น้ำเจ้าพระยานะวัดปทุมจนถึงไปวัดพระแก้ววัดอรุณอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อวัดมันติดแม่น้ำเนี่ย ถนนเลียบมีตามที่กล่าวคราวนี้ รัชกาลที่4ถนนเลียบแม่น้ำมันก็ ขรุขระไม่เรียบร้อย ฝรั่งมังค่าเป็นซึ่งเป็นยุค อาณานิคมพอดียุคล่าอาณานิคมพอดีก็เข้ามาอยู่ ก็บ่นซ้ายบ่นขวาว่าถนนเมืองไทย ไม่ดี รัชกาลที่4ท่านก็เลยมีดำริให้สร้างถนนเจริญกรุง โดยให้ฝรั่งอังกฤษเนี่ยสร้างถนนเจริญกรุงขึ้นมา ซึ่งผู้ที่ออกแบบและสร้างถนนเจริญกรุงก็คือต้นตระกูลเสวตศิลา ต้นตระกูลเสวตศิลา แล้ว หลังจากนั้นก็มีการสร้างถนนเจริญกรุงเกิดขึ้น วัดสุทธิก็เลยถูกผ่ากลางแยกระหว่างในส่วนของที่เป็นโรงเรียนปัจจุบันกับส่วนของวัดชายน้ำด้านโน้นก็ถูกแยกแล้วก็ทางนี้ก็มาอยู่เหตุผลก็คือบางปีน้ำท่วมไฟไหม้ที่ตรงโน้นก็เลยรกร้างว่างเปล่ากลายเป็นโรงเรียนส่วนที่ฝั่งนี้ก็กลายเป็นวัดที่อยู่เลยไปหน่อยเป็นดอนขึ้นไปหน่อยก็เรียกว่าวัดดอนเพราะว่า เป็นที่ เลยลุ่มแม่น้ำขึ้นไป ป่าชายเลนอะคล้ายๆเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาพอมาถึงสมัยรัชกาลที่5วัดที่ ต้นตระกูลณสงขลาคือเจ้าเมืองสงขลาที่บูรณะสร้างไว้กับพระยานครศรีธรรมราชแต่ว่าณสงขลายังอยู่กรุงเทพอยู่เหมือนเดิมคอยดูแลคอยบูรณะต่างๆก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ท่านผู้หญิงสุดภรรยาเจ้าเมืองสงขลาลำดับที่6ละคราวนี้ผ่านมา100 กว่าปีเห็นว่าอุโบสถเก่าเนี่ยมันทรุดโทรมท่านก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้นำความกราบบังคมทูลรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็เลยพระราชทานนาม ว่าวัดสุทธิวราราม ตามนามของท่านผู้หญิงสุด ที่แบบเหมือนบริสุทธิ์สุทธิกาลันเพราะฉะนั้นตามนามท่านผู้หญิงก็เป็นวัดสุทธิวรารามรัชกาลที่5ท่านตั้งให้แต่ว่าไม่ได้ยกเป็นวัดหลวงเพราะว่าเป็นวัดของเจ้าเมืองทั้งสองก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็เป็นวัดสุทธิวราราม พอมาถึงสมัยรัชกาลที่6รัชกาลที่6ความนิยมในการสร้างวัดเนี่ยมันลดลงไปเริ่มเข้าสู่การปฏิรูปตามที่รัชกาลที่5ท่านได้วางแบบออกไว้มีกระทรวงมีอะไรต่างๆขึ้นมารัชกาลที่6ท่านก็สนับสนุนเรื่อง การศึกษา ท่านก็ไปตั้งพปลวิทยาลัย ตั้งมหาวิทยาลัยวุฒิเหล่านี้เป็นต้น จำลองเมืองดุสิตธานีอะไรต่างๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงขยายเยอะขึ้น ลูกหลานของท่านผู้หญิงสุด ซึ่งตอนนี้ได้รับพระราชทานนามสกุลและเป็นณสงขลาเนี่ยก็ระลึกถึงอุปการคุณของบรรพบุรุษทั้งหลายก็เห็นว่าที่รกร้างว่างเปล่าของวัดสุทธิที่อยู่ฝั่งโน้นแต่ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะรกว่างเปล่าเป็นในยุคล่าอาณานิคมสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเป็นที่เช่าโกดังของบริษัทวินเซอร์โรส ซึ่งอยู่ที่ฮัมบูร์กเยอรมันสมัยนั้นเนี่ยก็คือมีการค้าขายเครื่องเทศระหว่างก่อนสนธิสัญญาบาวลิงรัชกาลที่3รัชกาลที่4เนี่ยก็มีการค้าขายเครื่องเทศ รัชกาลที่4อนุญาตให้ ฝรั่งมาทำตั้งบริษัทเอเชียทิก ที่ตั้งของเอเชียทิกในปัจจุบันเนี่ยแล้วสมัยนั้นเราเรียกว่าบริษัทอีสเอเชียทิก แต่ก่อนที่จะเป็นบริษัทอีสเอเชียทิกคือเป็นที่อยู่ของวัดพญาไกร วัดพญาไกรวัดพญาไกรนี่สร้างโดยเศรษฐีบุญมาต่อมาก็ได้รับยกย่องเป็นเศรษฐีบุญมาคือเป็นเศรษฐีโชติกะในพญาโชติกะเศรษฐีก็คือเป็นพญาไกร พญาไกรโชติกะเศรษฐีก็เพราะว่าร่ำรวยและสร้างวัดมาก ซึ่งวัดพญาไกรเนี่ยเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์ของกรุงเทพ นะตอนรัชกาลที่หนึ่งท่าน สร้างวัดพระแก้วสร้างวัดโพ ได้อัญเชิญพุทธรูปจากเมืองเพชรบุรีจากเหนือจากพิษโลกจากสุโขทัยจากล้านนาเนี่ยเอามาไว้ที่พระระเบียง วัดเบญจมบพิตร วัดโพเนี่ย1,000 กว่าองค์ เศรษฐีบุญมาเนี่ยเติบโตในช่วงรัชกาลที่สองท่านสร้างวัดพญาไกร สำคัญท่านอัญเชิญพุทธรูปมา4 องค์ องค์หนึ่ง สมัยก่อนต้องมีโบสถ์แล้วก็วิหารพระอุโบสถกับพระวิหารใช่ไหมอุโบสถพระวิหาร เศรษฐีบุญมาอัญเชิญพุทธรูปองค์ใหญ่มาไว้ที่ ในอุโบสถแล้วก็ มีองค์เล็กจำลองไว้ วิหารก็เดียวกันมีองค์ใหญ่องค์เล็กต่อมาเมื่อเกิดโรคหาขึ้นในสมัยรัชกาลที่4วัด พญาไกรนะก็เสื่อมโทรมลงไป ก็เป็นเหตุให้ ฝรั่งบริษัทอีสเอเชียทิกเนี่ยมาขอเช่า ก็เลยเป็นที่อยู่ของบริษัท อีสเอเชียทิกแล้วกลายเป็นเอเชียทิกในปัจจุบัน ก่อนที่จะเป็นเอเชียทิกในปัจจุบันพอวัดร้างเนี่ยพวกฝรั่งมังค่าก็เข้าไปอยู่ในโบสถ์บ้างทำอะไรบ้างค้าเครื่องเทศขนไม้อะไรต่างๆจากประเทศไทยออกไป ชาวบ้านเห็นว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมถึงจะเป็นวัดร้างก็จริงเพราะว่าโรคระบาดเนาะโรคห่าสมัยร.4มันระบาดรุนแรงคนมันหายไปหมด ก็ฟื้นไม่ได้แล้วก็ปล่อยว่าพระพุทธรูปยังอยู่ ก็เชื่อสันนิษฐานกันว่า พระพุทธรูป4องค์ที่อยู่ วัดพญาไกรเนี่ย ก็มีอยู่4องค์แต่เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่5กรมพระยานริศดานุวัติวงศ์ท่านร.5ต้องการให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดเบญจมบพิตร ก็ส่ง กรมพระยานริศดานุวัติวงศ์เนี่ยไปสืบค้นดูพุทธรูปต่างๆทั่วประเทศว่าจะสร้างแบบองค์ไหน ก็เลยเป็นการอัญเชิญพุทธรูป52องค์ไว้ที่พระระเบียงอุโบสถวัดเบญจมบพิตรแล้วก็สุดท้ายก็สรุปว่า ความงามของพุทธชินราชเนี่ยคือสวยที่สุด พุทธรูปจากวัดพญาไกร1องค์ที่องค์เล็กที่อยู่ด้านหน้าขนาดเนี้ย50 นิ้วเนี่ย ก็ไปอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรแล้วก็ในช่วงที่ท่านผู้หญิงสุดบูรณะวัดสุทธิ ก็เชื่อกันว่าท่านผู้หญิงสุดได้ไปอัญเชิญพุทธรูปองค์นั้นมาประดิษฐานที่วัดสุทธิมาเป็นพระประธานของวัดสุทธิองค์นี้ที่เราเห็นตรงนี้ ส่วนอีก2องค์มันใหญ่เกิน ประมาณ 2408 กว่าๆเนี่ย2484อะไรเงี้ยประมาณหลังการเปลี่ยนแปลงปกครองนิดหนึ่งพุทธรูปสององค์ก็อยู่ในโบสถ์ทรุดโทรมไปตามเวลาทางชาวบ้านก็บอกว่าคณะสงฆ์อัญเชิญไปเถิด ไปไว้ที่อื่น หลวงพ่อวัดไผ่เงิน ท่านก็ ไปถึงก่อนก็เห็นเป็นหลวงพ่อสำริดเป็นพระสำริดก็บอกงั้นผมจะเอาองค์นี้ ผมจะอัญเชิญหลวงพ่อสำริดไปไว้วัดไผ่เงิน ก็เลยได้อัญเชิญพระพุทธรูป หลวงพ่อสำริดไปไว้ไผ่เงินวัดไผ่เงินก็เลยชื่อว่าวัดไผ่เงินโชติการาม ล้อกับวัดพญาไกรโชติการามส่วนหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งที่ปูนพอกไว้ไม่มีคนไปเอาต่อมาหลวงพ่อวัดไตรมิตรท่านก็เห็นว่า ไหนๆก็เป็นพุทธรูปก็เลยอัญเชิญไว้ไปตากแดดตากฝนอยู่ที่วัดไตรมิตรอยู่ประมาณ20กว่าปี กระเทาะ รอยร้าวปูนแตกออกมาก็กลายเป็นหลวงพ่อทองคำ ก็คือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรที่เราเห็นวัดไตรมิตรเนี่ยนั่นคือมาจากวัดพญาไกรตอนที่เคลื่อนจากวัดพญาไกรผ่านหน้าวัดสุทธิ ก็หนักอ่ะ ก็ถามว่าเอาวัดสุทธิจะรับไหม ของเราก็บอกว่าโบสถ์เราประตูเล็กเข้าไม่ได้จริงๆถ้าเอาพักไว้ป่านนี้วัดสุทธิได้หลวงพ่อทองคำไปแล้วแต่ว่าบุญท่านได้ไปอยู่ที่วัดไตรมิตรจะเห็นว่า ประวัติศาสตร์ของวัดสุทธิเนี่ยมีพุทธรูปที่เชื่อมโยงกันคือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรหลวงพ่อสำริดวัดไผ่เงินหลวงพ่อเจริญวัดสุทธิอันนี้เราเรียกว่าหลวงพ่อเจริญเพราะว่าอยู่กับถนนเจริญกรุงแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับหลวงพ่อองค์ดำที่วัดเบญจมบพิตรถือว่าเป็นพุทธรูปสำคัญ อย่างหนึ่งของที่ประเทศไทยคราวนี้กลับมาพอถึงสมัยรัชกาลที่6การสร้างวัดสร้างวาเนี่ยก็ เริ่มน้อยลงแล้วค่านิยมก็เกิดการสร้างโรงเรียนเพราะว่าอยากขยายโรงเรียน ลูกหลานท่านผู้หญิงสุดก็เลยให้ดำริว่าหลวงพ่อที่ตรงนี้ว่างเปล่าพวกบริษัทอาณานิคมเอเชียทิกทั้งหลายบริษัทวินเซอร์รถทั้งหลายบริษัทเบอร์เนียลทั้งหลายที่มายุกล่าอาณานิคมเนี่ย ก็กลับแล้วที่มันว่าง งั้นสร้างโรงเรียนไหมก็เลยตั้งชื่อโรงเรียนมัธยมพิเศษวัดสุทธิวรารามขึ้น โดยรื้อกุฏิหลังหนึ่งของกุฏิที่วัดไปสร้างเป็นอาคารเรียนในสมัยเริ่มแรก โรงเรียนวัดสุทธิก็ปัจจุบัน113 ปีเนาะส่วนวัดสุทธินะ254 ปีเข้ามาที่นี่ โรงเรียนก็ต้องสร้างทีหลังกว่าวัดอยู่แล้วนะ พอมาถึงรัชกาลที่7ก็ ในยุคที่เปลี่ยน การปกครองก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเช่นเดียวกับรัชกาลที่8ที่มีช่วงระยะเวลาสั้นๆวัดสุทธิก็ค่อยๆปรับปรุงทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆขึ้นมาจนถึงสมัยรัชกาลที่9รัชกาลที่9ท่านได้ระลึกถึงอุปการะคุณของเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตรณสงขลา คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เริ่มสร้างวัด ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกรุงธนบุรียันถึงรัชกาลที่ 9 ต้นตระกูลณสงขลาคือสายตระกูลณสงขลาเนี่ยดูแลมาตลอด200กว่าปีจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนตระกูลณสงขลามาดูแลเดี๋ยวก็ค่อยไปดูที่เก็บอัฐิของสายตระกูลณสงขลาที่เก็บไว้ที่นี่ ตลอดเวลา ตรงนี้ ท่านเจ้าพญาศรีธรรมาธิเบศรจิตณสงขลาเนี่ยเป็นผู้ที่คอยดูแลในหลวงรัชกาลที่ 8 กับรัชกาลที่ 9 ตอนที่ทรงพระเยาว์อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็คอยดูแลอะไรต่างๆต่อมาได้ขึ้นของราชอะไรต่างๆท่านเจ้าพญาศรีธรรมาธิเบศรได้เป็นประธานองคมนตรีเพราะว่าคอยดูแลมีความใกล้ชิดก็เป็นความภูมิใจของ ชาววัดสุทธิวรารามที่ว่ามีท่านประธานองคมนตรีมาเป็นผู้ดูแลวัดด้วย ในหลวงร.9 ก็เลย ได้ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ได้มาทอดกฐิน ที่วัดสุทธิวรารามเมื่อปี 2511 12 ตุลาคม 2511 เพราะว่า ระลึกถึงอุปการะคุณว่าเจ้าพญาศรีธรรมาธิเบศรได้ดูแลตอนเล็กแล้วก็ไปกราบบังคมทูลว่ามาถวายพระกฐิน ซึ่งเป็นวัดแรก ในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ในหลวงไปพระราชทานผ้าพระกฐินที่ไม่ใช่วัดหลวง คือวัดสุทธิเป็นวัดราช แล้วก็ปรากฏ ตลอดสมัยรัชกาลที่ 9 น่ะ อีกครั้งเดียวก็คือว่าเหมือนจะไปวัดท่าต่อที่พระนครศรีอยุธยาที่เป็นแม่นมของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ไปทอดกฐินให้ เพราะฉะนั้นวัดสุทธิถือว่าเป็นวัดราชวัดแรก ที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ไปทอดกฐิน ณวัดราชที่ไม่ใช่พระอารามหลวงเราจึงเรียกว่าการทอดกฐิน หลวงหรือกฐินต้น เพราะว่าพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง มีซุ้มประตูเขียนว่าราชคมานุสรณ์ ก็คือการเดินทางเสด็จมาของพระเจ้าแผ่นดินตรงประตูตรงกลางเดี๋ยวก็ไปดูเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของวัดสุทธิวรารามที่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้า กรุงธนบุรีจนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในช่วงรัชกาลที่ 10 ก็ เราก็ยังไม่ได้กราบบังคมทูลเราก็ได้กราบบังคมทูล สมเด็จพระเทพมาบูรณะอุโบสถหลังนี้อุโบสถหลังนี้ เป็นหลังที่ 3 ของวัดคือหลังที่ 1 สร้างขึ้น ในสมัย พระเจ้ากรุงธนบุรี หลังที่ 2 รัชกาลที่ 5 แล้วก็อยู่มาอีก100 กว่าปีก็มาสำรุดทรุดโทรมในสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แทนที่เดิม ขอบเขตสีมาเดิมแต่ว่าสร้างเป็น2ชั้นนั้นหลังนี้ก็เริ่มวางศิลาฤกษ์ปี 34 อะไรเงี้ยนะกว่าจะเสร็จก็เกือบ10 ปีเพราะว่า ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆก็ เสร็จแล้วเราประมาณปี 2540 กว่า หลังนี้ก็ได้ประมาณ 20-30 ปี แต่เป็นหลังที่ 3 สมเด็จพระเทพท่านก็ทรงมีพระกรุณาได้มาตัดหวายลูกนิมิตณอุโบสถวัดสุทธิวรารามแห่งนี้เป็นหลังที่ 3 ก็กล่าวว่าอยู่ไปอีกสัก200 ปี <laughs> ก็อันนี้คือประวัติความเป็นมาของวัดสุทธิวราราม
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเพียงบางส่วนของวัดสุทธิวรารามแห่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัด ก็คือการใส่ความคิดสมัยใหม่ ผ่านงานพุทธศิลป์ที่มีทั้งประติมากรรมรอบอุโบสถ และจิตรกรรมภายในอุโบสถ นับว่างานพุทธศิลป์ที่วัดแห่งนี้มีความทันสมัยไม่เหมือนวัดอื่นๆ มีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวและโมเดิร์นมากๆค่ะ ฉีกกรอบเดิมที่ว่าจิตรกรรมฝาผนังจะต้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติอย่างเดียว แต่กลับกลายมาเป็นภาพปริศนาธรรมที่มีลายเส้นที่แตกต่างไปจากจิตรกรรมฝาผนังแบบเดิม และเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดสุทธิแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไปติดตามรับชมกันต่อในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
ดื่มโปรไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เครื่องดื่มโปรไวต้าได้รับเครื่องหมายฮาลาล สนใจสั่งซื้อได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL เว็บไซต์ TPI Polene Shopee ตั้งหัวเสง ร้าน TPI New Normal ปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ